สวัสดีครับ จากร้าน FixCamera กล้องยอดนิยมบ้านเรากล้องฟิล์มนะครับ Electro 35 ของ Yashica เนี่ยออกซีรีส์ Electro 35 เนี่ยมาตั้งแต่ปี 1966 ก็เป็นรุ่น GGS ออกมาเรื่อยๆนะครับ ปี 73 นี่ออกรุ่น GSN กับ GTN ออกมานี่ ยอดนิยมที่สุดละ พอปลายปี 73 ต่อปี 74 1974 ก็ออกตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งก็คือ electro 35 GL ตัวนี้มีการลดสเกลลงมาจากเดิมเล็กน้อย จะมีขนาดเล็กลงมานิดหน่อยแล้ว จะสังเกตเห็นว่าตรง Hot Shoe Flash เนี่ย มีจุดเพิ่มมาอีกจุดหนึ่ง มี Dedicate Flash แล้ว ถ้าใช้แฟลชระบบแฟลชของ Yashica หรือของอิสระที่ทำออกมาสำหรับ Yashica เนี่ยจะมี สัญญาณเตือนในช่องมองภาพด้วยเวลาแฟลชพร้อม เป็นความก้าวหน้าขึ้นมาอีกรุ่นอีก step หนึ่ง ยังคงเป็น body โครงสร้างโลหะทั้งหมดเลย ตรงข้างหน้าเนี่ยมีเขียนเข้ามาว่า AE AF หลายท่านนึกว่าเป็น Auto Focus AE เนี่ยเข้าใจฮะ Automatic Exposure ก็คือตัวนี้ไม่มี speed นะครับ เลือกตั้งรูรับแสงอย่างเดียว ตั้งแต่ 1.7 จนถึง 16 นะ F กว้างถึง 1.7 เลยใช้เลนส์ 40 มม เนี่ยนะ speed จะปรับไปตามสภาพแสง ถ้าเมื่อไหร่ที่ speed ต่ำกว่า 30 ในช่องมองและตรงนี้จะขึ้นคำว่า slow ขึ้นมานะถ้าแสงน้อยนี่นะครับหลีแคบหน่อย จะมีคำว่า slow ขึ้นมาเตือนเรา แสดงว่า speed ต่ำถ่ายก็ได้แต่ต้องระวัง ถ้า over กล้องจัดให้ speed 500 แล้วแสงยัง over เกินไปมันก็จะขึ้นมาเตือนที่คำว่า over เห็นในช่องมองภาพด้วยนะครับ เป็นลูกศรสี เหลืองกับสีแดงแบบนี้ แล้วก็มีปุ่มนี้ปุ่มเช็คแบตเตอรี่ใหญ่มาก เช็คแล้วจะขึ้นตรงนี้เคาน์เตอร์ film นี่นะครับ เป็นไฟขึ้นมาอย่างนี้ ใช้แบตเตอรี่เหมือนกับ Electro 35 ทุกรุ่นเลย แต่ว่าผมใช้ LR44 4 ก้อน แล้วก็ใช้แท่งอลูมิเนียมฟอยล์เอาอลูมิเนียมฟอยล์มาเสริมเอา เดี๋ยวให้ดูนะครับเผื่อใครจะไปโมก็ไม่ยากวิธีนี้ 4 ก้อน LR44 แล้วนี่ใช้กระดาษม้วนธรรมดาก็ใส่ไปเนี้ย เอาขั้วลบลงนะเอาขั้วลบคว่ำลงอันนี้ผมทำหลวมๆไว้ แล้วก็ข้างในเอาแท่งฟอยล์ใส่ไปเลยถาวรเลยครับ เป็นอย่างนี้ อลูมิเนียมฟอยล์มันก็จะนำไฟฟ้าได้ดี นะทำเป็นแท่งไว้พอดีอย่างนี้เลย ใส่อลูมิเนียมเข้าไปอย่างนี้ก่อน ทำเป็น magazine เอาไว้เลยก็ได้นะครับ ใช้กระดาษแล้วก็ทำเป็นอย่างเงี้ยสี่ก้อนรัดให้มันแน่นหน่อยก็ได้ ใช้กระดาษแข็งกว่านี้หน่อยก็ดี แล้วก็ใช้เหรียญนะครับ ใช้เหรียญดีกว่า เหรียญ2 บาทกำลังดี ทีนี้ลองเช็คแบตเตอรี่ดู ไฟขึ้นเรียบร้อยใช้ได้ ตัวนี้ใช้เซลล์วัดแสงแบบแคดเมียมซัลไฟด์นะครับ CDS ถ้าแสงน้อย ชัตเตอร์ก็จะเปิดนาน ถ้าแสงเยอะแสงมาก ก็จะเปิดเร็ว F เนี่ยเราเปิดเองต้องการ F เท่าไหร่เราเปิดเอง โฟกัสเป็นแบบ rangefinder มองเข้าไปในช่องมองจะเห็นมีจุดเหลืองๆ ปรับให้ภาพทับซ้อนกัน สนิทก็แสดงว่าตรงนั้นโฟกัสชัดแล้วอันนี้เขาเรียกว่า rangefinder ช่องมองภาพเป็นแบบ optical แต่ว่าเครื่องหาระยะภาพเป็นแบบ rangefinder นะครับแยกกันให้ออกเพราะเอิญมันจับมาอยู่ในสถานที่เดียวกัน รุ่นนี้ค่อนข้างจะปีท้ายๆแล้ว 1974 แล้วเข้าอยู่สู่ยุค modern camera และกล้องสมัยใหม่แล้วเปิดฝาหลังก็ใช้ดึง rewind knob ตัวนี้ขึ้นมาเลยใส่ film ก็ปกติใส่เหมือนกับ รุ่นทั่วๆไปดึง rewind knob ขึ้นมาก่อนดันกลับเข้าที่ไปใส่ในร่อง เสร็จแล้วก็ไม่ม้วนย้อนทางนะม้วนไปข้างหน้าบางรุ่นจะม้วนย้อนทางอันนี้พอได้ตรงนี้แล้วเราก็ ปิดแล้วสังเกตดูว่า ขึ้นตัวนี้หมุนตาม เวลาดึง Advanced Lever แล้วตัวนี้หมุนตามมามันจะดึงได้เรื่อยๆจนกระทั่งถึงเบอร์1นะครับตอนนี้เคาน์เตอร์ film ถึงเบอร์1แล้วหยุดละดึงไม่ไปแล้วถ่ายได้เลยเริ่มกดชัตเตอร์ได้เลยแฟลชใช้เสียบสายซ็อกเก็ตก็ได้หรือว่าจะใช้เป็น hot shoe ก็ได้ ASA ปรับตรงนี้นะครับจะเป็น ก้านเล็กๆตรงนี้ เอาเล็บจิกลงไปแล้วก็ปรับไล่ไปตั้งแต่ 25 ต่ำสุดที่ 25 จนถึง สูงสุดที่ 1,600 ให้มาเยอะเลยนะครับถึง 1,600 เลยจะตั้งไว้ที่ 100 ก่อนเป็น standard ใช้ชัตเตอร์ของโคปอลชัตเตอร์ตัวแพงด้วย self timer บอกนิดนึงดันเฉยๆดันไม่ไป มี safety ตรงนี้นิดนึงต้องกด safe ตัวนี้ดีมากครับบางทีมือชอบเผลอไปโดนไงฮะเวลาโฟกัสเวลาอะไรเงี้ยไปโดน self timer แล้วพอจะกดถ่ายเสียจังหวะเขาเลยมีล็อก self timer ตัวนี้มาให้แล้วก็กดตัวนี้แล้วก็ดันไม่ต้องสุดก็ได้นะครับถ้าสุดเลยประมาณ12วินาทีครึ่งเดียวก็ได้อันนี้ดันมาครึ่งเดียวมันก็ จะวิ่งแค่ครึ่งเดียวตามเวลากะกะเอานะครับว่าเราวิ่งทันก็โอเคนะลั่นไปแล้ว socket tripod ก็แข็งแรงมากเลยฮะถอดเปลี่ยนได้ด้วยเวลากรอ film กลับก็กด rewind button release ก็กดลงไป ก่อนแล้วถึงจะมากรอ film กลับตามลูกศรนะตามทิศทางลูกศรเขามีอยู่แล้ว ก็ไปจนหมดพอเบาแล้วก็ดึงเปิด speed สูงสุดเนี่ย500อยู่แล้วสำหรับ leaf shutter ไม่เกินนี้แต่ทางด้านต่ำสุดเนี่ยผมเคยลองแล้วเมื่อกี้นี้ลองจับเวลาดูก่อนที่จะมาถ่ายคลิปเนี่ยนะฮะปิดแบบแสงไม่เข้าเลยเนี่ยนะครับ เขาเปิดได้เป็นนาทีเลยนะฮะ เนี่ยถึงตอนนี้ยังเปิดอยู่เลยนะฮะเพราะว่ามันนานมากเลยเนี่ย ยังไม่ปิดเลยฮะ จนกระทั่งเราไปโดนแสงปุ๊บหันหน้าไปทางแสงปั๊บเนี่ยมันจะ ปิดแล้ว ตัวนี้ 676.2 กรัม เห็นจะสังเกตว่าเบากว่า Electro รุ่นพี่ๆ พวก GSN GTN อะไรพวกนั้น 700 กว่า เบากว่าประมาณขีดหนึ่งเลย ขนาดก็ compact ลงมานิดหนึ่ง ถามว่า Electro ตระกูล Electro ทั้งหมดเลยเนี่ยมันก็ผมว่ามันก็งั้นๆนะผมว่า <laughs> ในทัศนะของผม นะแต่ว่าเขาก็ฮิตกันเขาก็นิยมกัน ไม่รู้มากระแสไหนเหมือนกัน <laughs> ที่ผมชอบอย่างเดียวก็คือเลนส์ซึ่งเลนส์ในคุณภาพพอๆกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Minolta 7S Canonet QL 17 หรือ QL 19 ก็ตาม เลนส์จะเป็นเลนส์แบบสเปคประมาณใกล้ๆกันคุณภาพไม่หนีกันเลย เทคโนโลยีญี่ปุ่นประมาณในเทคโนโลยีไม่ต่างกัน ถ้าจะเลือกกล้องแนวนี้ ผมแนะนำเป็น mechanic นะครับ <laughs> หาพวก mechanic ใช้สบายใจกว่า อาจจะไม่ได้ห้อยตามกระแสบังเอิญถ้าเราชอบอยู่แล้ว เราคิดว่าเราไม่ได้เลียนแบบใครมันก็โอเคนะ เป็นกล้องที่น่าใช้เหมือนกันใช้ง่าย ดูมีลักษณะของกล้องฟิล์มเต็มรูปแบบเลย ดูยังไงก็รู้เลยว่าเป็นกล้องฟิล์มเป็นกล้องวินเทจกล้องรีโทรแน่นอน ราคามันแรงนะฮะตอนนี้ฉุดไม่อยู่เลย ขึ้นชัตเตอร์ไว้แล้วแต่ยังไม่พร้อมถ่ายอะไรเงี้ยต้องเดินต้อง นั่งมอเตอร์ไซค์ต้องขึ้นขึ้นลงลงรถล็อกไว้ก่อนก็ได้จะได้ไม่ลั่นนะครับ film แพงตอนนี้ ครับปลดมาตรงนี้ก็จะ ลั่นแล้ว แบตเตอรี่เตรียมไปให้พอนะฮะรุ่นนี้ค่อนข้าง กินแบตอยู่เหมือนกัน ก็หวังว่าคงจะเป็นรีวิวที่ช่วยให้ตัดสินใจกันในการเลือกใช้กล้องฟิล์ม ขอบคุณที่รับชมครับ รบกวนช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จากร้าน FixCamera ครับ สวัสดีครับ